กราบสบายดีพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ กราบสบายดี FC ของ Man Nee โป๊ะเซเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย บ่าวแมนก็สิมาถ่ายบรรยากาศรอบเช้าๆ ให้ FC ได้เบิ่งเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าตอนสวยๆ จักหน่อยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่าวแมนก็สิลงดำนา เดี๋ยวสิบ่มีเวลาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ หลังจากที่ฝนตกลงไปพ่อพี่น้องเอ้ย กอหน่อมงหน่อไม้ต่างๆ เนาะ ออกหน่อออกแหนง ป๊า เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นต้นกงต้นกล้วยเนาะ นี่ ป๊า พี่น้องเอ้ย ต้นกล้วยต้นหยังกะออกหน่อตลอดเนาะ ออกแม่แพร่ลูกหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวแมนสิถ่ายให้เบิ่ง แต่ละต้นก็ออกแม่แพร่ลูกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ถ้าว่าคนใดที่นี่เนาะ เอาหน่อมันไปปลูกไปฝังอีก โอ้ย เป็นสวนได้เลยพี่น้องเอ้ย คือล่าสุดนี่ก็ไปบักนะเนาะ ต้นนะ นี่ สุกคาเครือเนาะพี่น้อง มื้อนี้หมากกล้วย ว้า มื้อนี้พี่น้อง หมากกล้วยนี่พี่น้อง นี่ นี่ ต่อไปแฮ่งหลายขึ้นหลายขึ้นพี่น้องเอ้ย ต่อไปจะหลายขึ้นหลายขึ้นกัน เฮาก็จะมีกล้วยทั้งกินและขายพี่น้อง ทั้งๆ ที่ปลูกแรกๆ หาบ่ได้หลายนะพี่น้องเอ้ย ปลูกสี่ห้าต้นหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่าถ้าว่าคนขยันอยู่ไส มันก็มีของกินของใช้ตลอดนะพี่น้องเอ้ย นี่ บ่ว่าสิเป็นต้นหมากพริกหมากพายเนาะ ก็มีขายแน่ แต่ว่าราคาก็ถูกแน่ แต่ว่าก็ได้ขายพอได้ซื้อแป้งนัวแป้งนัวเนาะพี่น้อง และส่วนมากก็จะกินแล้วก็เก็บตากแห้งไว้เพื่อใช้ในครอบครัวแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้อง หมากหุ่งสุกเนาะ น่ะ พี่น้องเอ้ย หมากหุ่งสุก หุ่งสุกพี่น้องเอ้ยนะ เอ้ย สุกคากกเนาะพี่น้อง มื้อนั้นก็เอาแล้วหมากหนึ่ง สองหมากพี่น้อง หมากนี่กะ อันนี้ก็สองหมากพี่น้องเอ้ย นะ ต้นนี้ก็สองหมาก ต้นนี้อีกพี่น้องเอ้ย ป๊านี่ ต้นนี้ก็สุกหมากหนึ่ง แล้วก็เฮิมอีกสองหมากพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวแมนกะ เดี๋ยวปิดคลิป เดี๋ยวบ่าวแมนสิต่อยเอาเนาะ เพราะว่าบ่าวแมนบ่มีมือจับเนาะ เพราะว่าบ่าวแมนสิเอาเมือสามสี่หมาก สิเอาเมือเบิดนะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็จะเป็นสวนพี่น้อง ผักบ้ง ผักบ้งทางในพุ้นกับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวแมนสิเข้าไปถ่ายให้เบิ่งเด้อ ผักบงผักบัวพี่น้องเอ้ย นี่ แกงใส่กบใส่เขียดใส่โน่นใส่นี่เนาะ บ่ต้องยากไปซื้อพี่น้องเอ้ย นี่หมากพริกหมากหยังกันนี่ ทางนี้ก็มี อันนี้ต้นเหล่าเฮืองเนาะ เวลาลงหั้นลงนี่เนาะ ใส่เห็ดใส่บาตรใส่หยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ดอกไม้เลยที่เฮาบ่ต้องไปซื้ออันนี้ก็ได้ เฮาสิ่งใดที่เฮาปลูกได้เฮาปลูกเองดีกว่าเนาะ เพราะว่าเป็นของเฮาเอง เฮาจั่งบ่ได้ซื้อ แล้วก็ประหยัดเงินดีพร้อมพี่น้อง อันนี้หมากพริกหมากหยังกะ หมากต้นๆ เนาะพี่น้อง นี่ โอ้ คักๆๆ เลยพี่น้อง โอ้ อันนี้คือหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่นี่ก็เดือกินแล้วพี่น้องครับ ปลูกกินเนี่ย นี่ ผักบ้ง ผักบ้งหรือว่าผักบุ้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวแมนกะสิเว้า ผักบ้งนี่ข้อดีของการปลูกผักบุ้งเนาะ หนึ่งก็คือเอาไปผัดได้เนาะพี่น้อง เอาไปผัด เอาไปแกงใส่โน่นนี่นั่นได้ และที่สำคัญพี่น้อง ข้อดีของผักบุ้งก็คือเฮาปลูกรอบเดียวได้กินตลอดเลยพี่น้อง ถ้าว่าคนใดที่ดูแลดีเนาะ คือสมมุติเฮากินเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่เหง้ามันนี่ บ่ให้ถิ่ม บ่ให้หลกถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าคนใดที่จะปลูกกินเนาะ บ่าวแมนขอแนะนำเลยก็คือเฮาตัดออกตัวใดแบบมันเฒ่านะพี่น้อง หรือว่ามันเฒ่าแล้วเฮาก็เอากรรไกรตัดออก ตัด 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 ตัดออกจนเบิดนะพี่น้อง ตัดออกจนเบิด ให้เหลือแต่ข่านี่นะพี่น้อง ให้เหลือแต่ข่าเหง้ามันแบบ อันนี้แหละพี่น้อง ให้เหลือแต่ข่าเหง้ามันนะพี่น้องเอ้ย แบบว่าให้พอแบบเห็นเหง้ามันออกมาเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาปุ๋ยใส่บ่ หรือว่าบ่เอาปุ๋ยก็ตามพี่น้องเอ้ย หดน้ำมัน มันจะแตกออกมาใหม่พี่น้องเอ้ย แตกออกมาใหม่แบบงาม เป็นยอดงามอ่อนๆ ไปซี่คือเก่าพี่น้อง เฮาก็สามารถเอาไปผัด เอาไปแกง เฮ็ดผัดผักบุ้งไฟแดงหยังต่างๆ เนาะ ผัดใส่ไข่หยังก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ถ้าว่ามันเบิดอีกเนาะ เฮากินเบิดอีก เฮาก็แค่ใช้สูตรเดิมเนาะพี่น้องเอ้ย ตัดออกแล้วมันก็เป็นอีกคือเก่า ผักบุ้งเนาะ ข้อดีมันจะเป็นแนวนี้พี่น้อง นี่แหละ บ่าวแมนปลูกนี่รอบเดียวเนาะ อยู่ทางนอกพุ้นตอนนั้น เคยปลูกอยู่เนาะ หากะหลกออกหว่างใดหว่างหนึ่งนี่ เพราะว่าเฮ็ดมันปลูกอันว่าผักเสริมเนาะตอนนั้น ก็เลยว่าผักบุ้งเอามาปลูกพี้ บ่าวแมนกินอยู่หั่นน่ะ 2 ปีกว่าพี่น้อง <laughs> 2 ปีกว่าเนาะ เกือบ 3 ปี ผักบุ้งหนานเดียวส่ำนี่แหละพี่น้อง คุ้มค่าปลูกผักบุ้งเนาะ บ่มีว่าสิเบิด บ่มีว่าสิเบิดพี่น้องเอ้ย และอีกอย่างมันหลาย เฮาเล็ดแล้วเฮาก็เอาขึ้นใหม่ เล็ดแล้วมันขึ้นใหม่พี่น้อง ยิ่งเล็ดยิ่งหลายผักบุ้ง มันถ้าว่ามันแก่แล้วก็มันจะมีในออกเนาะ มีในเฮาก็ไปเอาในมันไว้แล้วก็ไปหว่านอีก แฮงหลายอีกพี่น้องเอ้ย อยู่แบบพอเพียงแล้วก็เพียงพอพี่น้องเอ้ย นี่ อยู่พอกินพอใช้เนาะ มีนาเฮ็ด มีข้าว มีปู มีปลา อยู่ไฮ่อยู่นา ฝนตกฝนรินก็ก้านกบก้านเขียดแหละพี่น้องเอ้ย นี่ สวนกล้วยก็ต่อไปจักว่าสิเป็นฟาร์มกล้วย มันเอิ้นหยัง ปาล์มกล้วยจักพี่น้องเอ้ย หลายขึ้นหลายขึ้นเนาะ แต่ว่ายังบ่ได้ไปปลูกเพิ่มพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปปลูกเพิ่ม ส่ำนี้ก็เหลือกินเหลือใช้แล้วเนาะ อีกอย่างมันจะบ่มีพื้นที่ที่จะไปปลูกต่อ นี่ก็ปลูกอีกแล้วพี่น้อง นี่กำลังเริ่มติดเนาะ ปีหน้าก็ได้กินหมากเลยพี่น้อง หมากนี่ สามต้นขึ้นแล้วนี่ กำลังขึ้นสี่ต้นเนาะพี่น้อง นี่ นี่พร้อม น้ำหนองไฮ่ใหญ่พี่น้อง ผู้เปิ้นเวินอยู่ เป็นน้ำไฮ่นาไฮ่ใหญ่เนาะ ไฮ่ใหญ่ที่สุดในนาของบ่าวแมนพี่น้องเอ้ย โอ้ ไฮ่นี่นี่บอกเลยว่าดำได้หลายมื้ออะพี่น้องเอ้ย กว่าสิแล้ว แถมบ่าวแมนก็ดำนาหน่อยคนเนาะ ดำนาสามคนสี่คน ดำก็อยู่กะประมาณอยู่ 5 มื้อ 6 มื้อครับ บ่กว่าพี่น้อง หรือว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะ มันนั่นก็งานหนึ่ง เพื่อหลกทั้งหลกทั้งลำนะพี่น้อง ลำมื้อหนึ่ง หลกมื้อหนึ่งนะ มันกะโดนแน่พี่น้องเอ้ย โดดนี่มันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย สิแดดๆ หน่อยนึงเนาะ บ่าวแมนกินข้าวแล้วบ่าวแมนก็สิลงดำไฮ่ดำนาได้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าเนาะ โอ้ย พ่อพี่น้องเอ้ย อากาศดีดี อยู่นาของบ่าวแมนนี่เนาะ อากาศดีพี่น้องเอ้ย แบบตอนเช้ามาจะมีน้ำหมอกเนาะ กลางคืนมาจะมีแมงหิ่งห้อยหิ่งหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย มีแมงหิ่งห้องหิ่งห้อย อากาศดีเนาะ อยู่ป่าอยู่ตามธรรมชาติเฮาพี่น้อง สมมุติว่าบ่าวแมนมีเงินเนาะพี่น้องเนาะ สมมุติเนาะ อันนี้คือสมมุติว่า แต่ว่านาของบ่าวแมนนี่มันจะไกลทางถนนใหญ่แน่ ถ้าว่านาของบ่าวแมนใกล้ถนนแบบแคมทางใหญ่แบบผ่านไปผ่านมาได้นะ ถ้าว่าบ่าวแมนมีเงินนี่บ่าวแมนสิเฮ็ดนี่ สมมุติว่าหนองไปสิเนาะ บ่าวแมนสิเฮ็ดแบบเป็นแบบกระต๊อบน้อยๆ นะพี่น้อง กระต๊อบน้อยๆ เดียนๆๆ แล้วก็มีบ่อนย่างเนาะ อันนี้คือความคิดเนาะ นี่คือความฝันพี่น้องเอ้ย ที่เลียนๆ แล้วก็เฮ็ดเป็นร้านอาหาร เรื่องอาหารนะบ่าวแมนเฮ็ดเป็นอยู่แล้ว เพราะว่าบ่าวแมนเคยไปเฮ็ดร้านอาหารตามสั่งอยู่ประเทศไทยเนาะ บ่ว่าสิอีหยังบ่าวแมนเฮ็ดเป็นเบิด ข้าวผงข้าวผัด ผัดกะเพรา แกงต้ม แกงจืด แกงอีหยังต่างๆ เนาะ อันนี้บ่าวแมนเฮ็ดเป็นเบิด เพราะว่าบ่าวแมนเคยเป็นพ่อครัว นี่พี่น้อง อ๋อ ถ้าว่ามีเงินขนาดนั้นนี่ โอ้ มาเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย แบบวิวบรรยากาศดีๆ แล้วก็เฮ็ดแบบ เฮ็ดบ่อน เขาเอิ้นอิหยัง เฮ็ดบ่อนหลิ้น เฮ็ดบ่อนแบบนั่งกินเบียร์แบบชิลๆ นะพี่น้อง กลางคืนมาก็เฮ็ดมีห้องให้เช่านอนเนาะ มีห้องให้เช่านอนแบบคล้ายๆ แบบห้องปิกนิกหยังประมาณนี้นะพี่น้อง แล้วก็กลางคืนมาก็เบิ่งแมงหิ่งห้อยเนาะ โอ้ ก็ว่าบ่แม่นว่า โอ้ สุดยอดนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ได้แค่ฝันเนาะ แต่ว่าถ้าว่าเฮา อันนั้น ถ้าว่าสมมุติว่าบ่แม่นมีเงินอีหลีก็ยังบ่ได้เฮ็ดดอกบ่อนนี้เนาะ เพราะว่ามันไกลจากบ่อนนั้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้คือความฝันซื่อๆ พี่น้องเอ้ย เล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังซื่อเนาะ <laughs> คนเฮาต้องมีความฝันนะพี่น้อง โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ บ่าวแมนก็ขอตัวไปกินข้าวกินน้ำก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เริ่มจะสวยขึ้นสวยขึ้นแล้ว บ่าวแมนก็สิเอาหมากหุ่งเมือ แล้วก็กินข้าวกินน้ำ แล้วก็สิลงไปดำไฮ่ดำนาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ช่อง Man Nee โปเซ่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวแมนขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง